ติดตุ่ม โอเคนะครับอัลฮัมดุลิลละครับเพื่อนๆนะครับทุกคนก็ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Airboat ลำนี้โอเคอันนี้ชมหน้า หน้าตาของ Airboat นะครับเป็นเรือพลังงานลมนะครับ ที่ทำขึ้นมาเองแบบ ลองผิดลองถูกนะอ่าก็ จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวก็ลองลองติดตามดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนจะยังไงอ่ะเดี๋ยวผมขอ มา test นะครับระบบ ระบบว่าการเลี้ยวระบบเลี้ยวระบบการเร่งจะเป็นยังไงบ้าง โอเคนะเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้นะครับ เลี้ยวขวา อ่า เห็นไหม เลี้ยวซ้ายขวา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 ซ้ายอ่าผ่าน แล้วก็ คันเร่งนะ โอ้อันนี้ยังเร่งไม่สุด ยังเร่งไม่ไม่หมดนะครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็ถือว่าแรงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะอ่าเราพามาดูจุดไฟคร่าวๆนะมีมอเตอร์ก็จะเป็นลม ดูดจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับกลับไปด้านหลังก็ อ่ะแล้วก็มาดูตัวดึงเรือ servo อยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ speed ก็สามสิบเอมนะไม่เยอะมาก แล้วก็อ่ะเดี๋ยวมาดูว่า เออตัวเนี่ยตัวหลังคาที่สวยๆเนี่ยเออหลังคานี่ที่ว่าด้านในจะเป็นแบตเตอรี่นะ ก็จะแกะยังไงบังเอิญว่าผมก็ดีไซน์นะครับดีไซน์ระบบล็อกนะระบบล็อกหลังคาไว้เนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ล็อกเนี่ย พัดลมจากใบพัดเนี่ยมันจะดูดนะครับเพราะฉะนั้นมันจะดูดหลังคาไปด้านหลังทำให้เสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลย ดีไซน์เอาอะไรนะ เอา cotton bud นะครับมาหลอด cotton bud สีขาวๆตรงนี้นะ มาใส่แล้วก็เอาลวดคันชักนะครับ อันนี้ระบบล็อกนะอ่ะผมดึงออกมาเลยนะ อ่ะดึงออกมา ปุ๊บ โอเคดึงหมดแล้วดูยาวมาก อ่ะก็เปิดได้เลยนะ อ๋อโอเค พอเปิดปุ๊บก็จะอยู่แบบนี้อ่ะขอปิดก่อน เปิดปุ๊บก็จะอยู่แบบนี้นะครับเปิดได้เลยนะอ่าแล้วก็นี่เป็นชุดไฟนี่แบตเตอรี่ receiver นะครับ มีเสาสัญญาณก็เก็บไว้ตรงนี้นะ โอเคแล้วก็ นี้ก็เปิดปิดแบบนี้ได้เลย ป๊บ ป๊บโอเค อ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ก็ใช้ใช้หลอดของ cotton bud นะครับ แล้วก็ด้วยการชักเหมือนกันนะครับ เดินยาวมาเลยนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
แสงอาทิตย์ที่ฉายเปิดฟ้าที่กว้างให้กว้างออกไป มันดูมีพลัง สวยงามเมื่อมองไกลๆสุดตา แต่ใจอยากคว้าทองคิดในใจอยากถาม พร้อมจะลอยขอบฟ้าไกลๆเมฆงามรุ้งจางถามด้วยความสงสัยใครจะ ฟ้าเวลากลางคืนช่างมืดมิดน่ากลัวเหมือนกัน ลำธารก็ยังเห็นความสวยของดาววับวาวประดับลางลางใจจึงอยากหาคำตอบจากฟ้า ใครเป็นผู้สร้างฟ้า สว่างเจิดจ้า มันทำให้ใจคิดขึ้นมา จึงอยากถามฟ้า
เป็นมนุษย์ทำไมวุ่นวายจะมุ่งหมายกับความยิ่งใหญ่จะเบียดกันทุกลมหายใจ อยากแหวกท้องฟ้า แต่ไม่คิดว่าที่ได้มา ได้มาด้วยเหนื่อยของตน คงต้องยืนแงนมองวอนบนฟ้า ใครเป็นผู้สร้างฟ้า สว่างเจิดจ้า มันทำให้ใจคิดขึ้นมา จึงอยากถามฟ้า ฟ้า ใครเป็นผู้สร้างฟ้า สว่างเจิดจ้า มันทำให้ใจคิดขึ้นมา จึงอยากถามฟ้า สว่างเจิดจ้า มันทำให้ใจคิดขึ้นมา จึงอยากถามฟ้า
If you know you believe in God. If you learn, you believe a lot.